อ่ะแล้วก็เรามา ต่อกันแล้ว ก็เดี๋ยวไปกินน้ำมานิดนึงแล้วก็ยังชัว ขอให้เอง บอกกูวังนี้ ชนนิด อย่ารูปก็แผงระเฮ็ดแกอยู่ กล้องสินค้าทุกอย่าง ขึ้นราคา ภาษี ทุกตัวขึ้นเม็ด อยู่อยาก นั่นไงจ่องเออ วันก่อนผมไปซื้อเบียร์มา ขวดนึง แม่เอ้ยเรียกก้อนนี่ มันจับขวดโรย แกอยู่นะขวดเดียวหกสิบเจ็ดสิบเลยโร มึงอะไรมึงไปกินใจไอ้หนูหน่อย ใจมึงไม่ก้นของที่มันเกิดประโยชน์นะ เอาเบียร์มันก็เกิดประโยชน์เหมือนเลยจ่องเออ อย่างน้อยเศรษฐกิจไม่ดี เม่นเลยก็ว่าจนเครียดกินเหล้า เอาแล้วมึงไปกินเบียร์รอยเนี่ยมันเหมือนกันเนี่ย เบียร์กินหน่อยๆไม่เปลือง แต่กินหมากมันเปลือง นั่นไง เออ กา เราต้องมาแลกกันเรื่องเศรษฐกิจต่ออีกสักก่อน เพราะรัฐบาลนี้ ไอ้นู่นหน่อยนะ รัฐบาลนี้ รัฐบาลลุงตู่ เป็นรัฐบาลที่มาจาก ดังเดิมรอบแรกนี่นะมาจากการยึดอำนาจ รัฐบาลที่มาจากการยึดอำนาจนี่นู่นนี่นะแกบ มันเป็นรัฐบาล เขาเรียกว่าไม่ชอบโดยกฎหมาย การยึดอำนาจการทำรัฐประหารเนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งผิดกฎหมาย ตามรัฐธรรมนูญ แต่รัฐบาลที่เข้ามาถึงยึดอำนาจทำสำเร็จ แล้ว นี่โทษระกำตัวเอง ทำให้ตัวเองไม่มีความผิด นั่น เมื่อตัวเองไม่มีความผิด ก็เลยไปออกกฎหมายต่างๆและบังคับให้คนอื่นทำตาม ซึ่งลักษณะปนี้มันไม่ชอบ ใช่ไหมล่ะ ก็เหมือนโจรอ่ะเข้าไปบ้านใครไปถึงปล้นบ้านเสร็จ แล้วก็จ้างเจ้าของบ้านบอกว่า เนี่ยนะ เจ้าของบ้านจะต้องทำตาม กฎข้อบังคับ ที่ผมเป็นคนออก เนี่ยมึงแลตอ่ะมันถูกต้องไหมยันเนี่ยก็ว่าไม่ถูก ออกมาสั่งโน้นสั่งนี้สั่งนั้น ว่าให้ทำตามกฎหมายทำตามกฎที่ เข้าไปจัดการเข้าไปยึดในบ้านแล้ว โดยเหตุผลนี้แหละ เลยทำให้ความน่าเชื่อถือของประเทศเราเหมือนบ้านคนนั้นแต่โจรเขาไปปล้นแล้วโจรไปออกคำสั่งโน้นสั่งสั่งนี้ ความน่าเชื่อถือมันก็ไม่มีคนข้างบ้านก็ไม่เชื่อ นั่นนะอืม ถึงนึกแล้วนะไปออกกฎหมาย ต่างๆนานา ถึงว่า ทุกวันนี้มาจากการเลือกตั้งก็จริง แต่ว่านั้นเป็นการสืบทอดอำนาจมาจากอำนาจเดิมที่ตัวเองเข้าไปออกกฎหมายให้เขียนกฎหมายให้สว สองร้อยห้าสิบคน มาเป็นผู้เลือกตัวเอง เพื่อเข้ามาเป็นรัฐบาลอีกทีหนึ่ง ไปเขียนกฎหมาย ให้อำนวยความสะดวกให้กับพรรคพวก ของตัวเอง ระวังนะ อย่าแรงอ่ะกูมาแรงมั้ยกูพูดความจริง เอาไหมอัน ตอนเลือกตั้งมึงจำไม่ได้ ไอ้นู่นนี่ อยู่ๆใน กลองเลือกตั้ง มีคะแนนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ไม่รู้มันเกิดกันได้หรือ จำได้ไหมอ่ะตอนเลือกตั้งกัน หลายๆจังหวัด มีคะแนนเพิ่มขึ้นมา อย่างแปลกแล้วคะแนนเรื่องไม่พอเทียน สุดท้ายก็ต้องไป เอาไอ้ นักการเมือง สองหมื่นสามหมื่นคะแนนเอามาให้เป็นโจ้ๆหนึ่งคนเพื่อได้รวบรวม โจ้ๆได้มากเพื่อเข้ามาเป็นรัฐบาล นั่นแหละ มึงแหละแต่มันชอบโดยกฎหมายตรงไหน แล้วเดี๋ยวจีหน้าคนนู้นคนนี้จะต้องทำตามกฎหมายทำตามกฎหมาย บอไปปะนี้เออกูว่าเมื่อนี้ซึ่งความน่าเชื่อถือไม่มีมึงนึกแลตา ไอ้นู่นนุ่ย ใครมาทำการค้ากับเรา กันมือบ้านเรานี่มีแต่เรื่องราวมีแต่เรื่อง ปกลม คนที่มาทำการค้ามาทำการ ทำไรแต่ละอย่างเขาก็ไม่มั่นใจ ใช่ไหมล่ะ มัน ถึงบ้านเราเนี่ยนะแกอยู่มันมีหลายสี สีแดงสีเหลือง สีสารพัดสี เหลืองยุ่งไปหมดนี่ ฝ่ายหนึ่งนะ ทำไรก็ได้ไม่ผิด อีกฝ่ายหนึ่งลองไปทำไรจักฮิตกับพิษเบ เนี่ยมันอยู่กันปันนี้ แล้วมันนี่อยู่กันได้หรือ ถึงว่าอยู่ได้ก็อยู่ได้ด้วยความลำบาก ความน่าเชื่อถือมันไม่มี อ่า จึงไงจำปือ โอ้ กูก็ไม่รู้ทำปรือเมื่อไรนู่นนี่ กูเนี่ยถึงมีหน้าที่ก็คือไม่รู้ทำไรได้ก็กูบน บนอย่างเดียวโอ้ทำไรไม่ได้นี่ เก็บ แกอยู่ไปใกล้กล้อง ตามลาดนัดรูตามสถานที่ต่างๆ เงียบ ไม่ไม่คนเลย มีแม่ค้าหนังกันร่วมลงแม่ง เมื่อนึกแล ซึ่งอยู่กันปั่นเพื่อเป็นหลักฐานแบบนี้ ฝากกระเทศตุกอย่าง ราคาตก แต่ปาร์ตี้ทุกอย่างขึ้น นั่นไง มึงเล่ตะ แง่เนี่ยครับบ๊อบนี่พี่จอง ก็ไม่รู้จะจำพันหรือ คุณเกิดมาเป็นคนไทยนะ ก็ต้องก้มหน้าก้มตา ทำไรไม่ได้กันเนี่ยบนไปเรื่อยๆ หากินจนแม่มันก็ลำบากที่ตายโก้งเลยทุกวันนี้ ทุกอาชีพหันเป็นประเนยกับไม้ เหนื่อยกันปี บอบปี แต่กันแหละเจ้าหน้าที่ของรัฐนะไม่ว่าเป็นคนมีเงินเดือน แม่บายนี่ ไปทำงานก็ เจ้าชามเย็นชาม ทำงานห้าวัน จำจริงๆไม่ใช่เต็มนี่ พอก้าวไปทำงานปั๊บเซ็นชื่อปั๊บนั่นแป๊บอยากแม่ออกไปนั่งกินเหล้าแล้วกูเห็น โน่ไปแล่แต่ลังกระทรวงลุยเม็ด ทุกวัน นั่นแหละ ข้าราชการของไทยก็มันก็เป็นแบบนี้ มันเลยทำให้ประเทศนี้พัฒนาไปได้ไม่ไกล สังคมก็เต็มไปด้วยยาเสพติด ความวุ่นวาย ปล้นชิงวิ่งลัก เต็มไปหมดวันๆตัวสังคมเนี่ย แต่บ้านไหนมันมีปัญหา คนในบ้านทะเลาะเบาแวง หัวหน้าครอบครัว ไม่ได้สนใจมัวแต่เมา จุก งานการไม่ค่อยทำ แต่ว่า ให้คนในบ้านหาเงินมาแล้วก็ตัวเองเอาไปจ่ายอย่างทุกสบาย ปัจนี้มันก็ไม่ถูก เลยทำให้ บ้านเรือนวุ่นวายไม่มีความน่าเชื่อถือมีแต่ความเดือดร้อนเต็มไปจหมด อย่าเสพติดแกอยู่ เจ็ดแม่มอย่าบ้ามันใกล้กันเกลื่อนเลย แกอยู่เมื่อก่อนนี้ สมัยตักสิ้นนะ ยาบ้านี่ ยาเสพติดอื่นๆหายไปหมด เรียกว่าทำให้ลูกชาวบ้าน ล้านชาวนา ได้อยู่อย่าง เรียกว่ามีความทุกข์กันพอสมควร สมัยนั้น เว้นนะ เหยียดแม่ไม่คนติดยาอยู่ๆก็เออ มันน่ายาไม่ได้ มันก็ ไปปั่นรถจักรยานออกกำลังกายทุกทาย ได้ให้จากเป็นคนติดยาเสพติด ให้ไปพักหนึ่ง หลังจากตัดสินถูกยึดอำนาจ เรียบร้อย กลับมาติดยาเหมือนเดิมเหยียดแม่ทีนี้นักว่าเดิมแล้ว แต่ก่อนพอเป็นคนขึ้นมั่งนี่แหละคือความนักใจของพ่อแม่ ชาวบ้านพี่น้อง ที่มีลูกติดยาเสพติด ชีวิตมันลำบาก ใครไม่โดนไม่รู้หรอกเรื่องพวกนี้ เออกูก็เห็นบ่อยๆแล้วหยัดแม่มันจะเอามีดเอาป้านอะไรปั่นโปกปั่นแม่มารู้ นั่นแหละ ซึ่งไอ้เจ้าหน้าที่ของรัฐนี่มันอยู่เบื้องหลังการค้ายานี่ มันก็มีมากมาย เราก็เห็นกันบ่อยๆออกข่าวอยู่เรื่อยๆเดี๋ยวจับตำรวจมั้งเดี๋ยวจับทหารมั้ง เกี่ยวข้องกับยาเสพติด นี่เดี๋ยวจะตำรวจทหารไม่กล้าไปเกี่ยวข้องมึงว่าที่มันที่มีเนอะทำไมนั่นแน่ ปกครองพวกนี้มันเกี่ยวข้อง ก็เรียกว่าไส้คอยไส้มัน ซึ่งมันบอกประเทศชาติของเราอะ <sighs> แย่งอย่างไปติดนี่กูเหนื่อยวันวัน ลูกกูนู่นนะ อย่าแม่สั่งลานก้าวลานยู่ลานเกม สั่งไปยู่ สั่ง เมายามั่วไปเม็ด งานงานไม่จำ เหนือนี่ วันวันเดี๋ยว กับรถเครื่องเป็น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 ไปเรื่อยเปื่อย งานไม่จำใจไม่ฟัง ตังไม่มีก็มาก็บางทีกูไม่จะมีให้บอกไม่มีให้จะหมหมูขึ้นแล้ว นั่นจากว่างนี่ บอบไอ้พวกเนี้ย กบมันจะได้ นะกูว่าใจโก้งเลย เออ นั่นเลย ซึ่งวันในยุคตักสินนี่ เรียบร้อยหมด ไม่มียาเสพติดให้เกลียงอย่าว่าถึงไม่เกลียงทีเดียวกันแต่ว่าก็ให้ไปมาก ยาทำไมนั้น ไม่ต้องที่อร่อยด้วยซึ่งใครไม่มีปัญญาซื้อกันแพงงั้น มันก็เลิกไปเองแต่แกอยู่ เห็นไหม ห้าเม็ดร้อยเม็ดยี่สิบบาทไปเนี้ย มันแล้วมันตีเรื่อยไอ้ร้อยเราปนี้เหรอ ประเทศมันก็เสียหายคนติดยาเนี่ยแต่ละวันนี่นะมันทำไม่ได้อะมันเมายาแล้วมันทำได้ได้อะ ทำงานการก็ไม่ได้ มันบอบมันอันนี้เออ ซึ่งคนชาวใต้บ้านเรานี่ก็ เหนื่อยแรงๆคุณเลย ตั้งในยุคจะไม่ ลุงชวนก็เหมือน จะไม่ย่างตอนนั้นย่างนี่ทุกวันเนี้ย ราคาย่างเท่าก้องลุงชวนในยุคที่ลุงชวนเป็นนายกทำไมนั้นนะ ตอนสามสิบปีก็ที่แล้วสามสิบปีกับสี่สิบปีเดี๋ยวรู้ อย่างนั้นกูยังตัดยางอยู่เลยสมัยนั้น ปรากฏว่าโลนึงต่อได้ ยี่สิบห้าบาท ทุกวันนี้มันก็แค่นั้นนะ สามสิบปีผ่านมา ย่างราคาก้องลุงตู้อย่างเท้ากับลุงชวนสมัยนั้น มีเท้าก้องถูกจัดกินนี่ที่ว่าย่างเปลี่ยนราคา นั่นแต่ว่า คนที่ว่าทำงานให้ประชาชนคนที่ว่า ประชาชนรักนี่อยู่ไม่ได้ประเทศนี้ ยันแม่มทุกกำจัดเม็ด เกว้นกี่คนเม็ด เละตาตามประวัติศาสตร์ บอบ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  กะ เย้ากูว่าในวันนี้นี่ ใจเวลาไปพอสมควรแล้ว เดี๋ยวกูว่าก่อยมาบนวันหลังแล้วว่านู่นนี่ กระจายเมื่อนี้ไอ้พวกมันมาได้ทุกวันเนี่ย เย้าตา ไอ้ กูไปแล่ ข้อมูลไรปีเทศปีเทศเดี๋ยวกูจะมาเล่ามึงฟังแล้วเนาะนู่นนี่เนาะ ได้ต้อง โอเคอันก็แค่นี้ก่อนสวัสดี สวัสดีต้อง